ข้อเสนอหยุดยิงล่าสุดจากทรัมป์นี่มีเรื่องกรอบเวลา 72 ชั่วโมงด้วยเหรอคะสำหรับการปล่อยตัวประกันทั้งหมด
ใช่ครับ 72 ชั่วโมงแลกกับการที่อิสราเอลต้องถอนทหารออกไป แล้วก็มีประเด็นเรื่องการปลดอาวุธฮามาสอีก
ฟังดูท้าทายมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องปลดอาวุธ
ครับฮามาสเองก็ตอบรับหลักการเรื่องหยุดยิงถอนทหารแลกเปลี่ยนตัวประกันนะ แต่เรื่องปลดอาวุธเนี่ยแหละครับที่ยังต้องคุยกันภายในกลุ่มปาเลสไตน์เอง ซึ่งมันซับซ้อน
แล้วท่าทีอิสราเอลล่ะคะ เห็นว่ายังโจมตีต่อเนื่องอยู่เลย แม้จะมีการเจรจาก็ตาม
ถูกต้องครับ อันนี้คือที่เรียกว่าเดินเกมสองหน้า คือส่งทีมไปเจรจา แต่ก็ใช้ปฏิบัติการทางทหารกดดันไปด้วย เนทันยาฮูเองก็เจอกดดันหนักจากในประเทศ
ทั้งจากครอบครัวตัวประกัน แล้วก็กลุ่มขวาจัดอย่างจิราฟอรัมที่เขาไปให้คำมั่นว่าจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ตัวประกันทุกคนคืนมา
ครับ นี่มันเป็นเหมือนกลยุทธ์นะครับ ใช้การทหารสร้างอำนาจต่อรอง แล้วก็เอาใจฐานเสียงฝ่ายขวาไปพร้อมกัน แต่ก็เสี่ยงมาก
เสี่ยงยังไงคะ
ก็ตอนนี้มี 8 ชาติอาหรับออกมาสนับสนุนท่าทีฮามาสแล้วด้วย มันยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้เนทันยาฮู ถ้าตกลงตามข้อเสนอก็อาจจะเสี่ยงรัฐบาลตัวเองล่ม แต่ถ้าไม่ตกลงก็อาจจะถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นไปอีก
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องวิกฤตมนุษยธรรมก็ยังน่าห่วงนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขคนเสียชีวิตจากขาดสารอาหารเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหลือช่วยเหลือก็ยังถูกสกัดกั้นอยู่